เกินหนึ่งก็บวกสองไปบวกสองไปประมาณนี้ครับอาจารย์
ค่ะ ก็จะให้นักศึกษาไปเป็นก้อนนั่นแหละ แล้วก็บริหารจัดการในแต่ละอำเภอระหว่างท่านสาธารณสุขอำเภอกับอาจารย์ประจำกลุ่มช่วยกันวางแผนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
อืมเพราะว่านักศึกษาเขาก็ต้องฝึกงานประเด็นอื่น เช่นทำกิจกรรมในวิชาของเขาด้วย เขาจะได้ไม่สับสนว่าไปอำเภอนู้นอำเภอนี้จะได้อยู่อำเภอเดียวกันในกลุ่มเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นแนวคิด
ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์มียอดนักศึกษาเท่าไหร่ครับผมจะได้ลองลองเคลียร์ให้ได้ครับ
อ๋อตอนนี้มีห้าสิบห้าคน แต่เดี๋ยว ถ้าไปเป็นอยากจะให้ไปอำเภอละกลุ่มหรือสองกลุ่มที่เป็นอำเภอเดียวกัน เดี๋ยวสักครู่นะคะเออ
คืออยากจะให้กระจายคือคือมันอยู่ในโทรศัพท์แล้วอาจารย์ครับอยากจะให้กระจายได้ทุก ซี ไอ อาจารย์ครับในหลักการก่อนครับ ว่าอยากกระจายทุก ซี ไอ ควรจะมีนักศึกษาไปดูแลครับ ซี ไอ ละคนก็ไม่เป็นไรครับ นะครับจะได้ช่วยกันดูครับ
อ๋อโอเคก็นักศึกษาห้าสิบห้าคนนะคะ ของสระบุรี
อ่าได้ห้าคนครับส่วนอาจารย์จะช่วยดูแลยังไงก็แล้วแต่ประสานเป็นพี่เลี้ยงเป็นอำเภอหรือเป็นกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ครับ งั้นผมอาจจะ
ค่ะ
ห้าใช่ไหมครับผมจะได้ให้พี่พิชาช่วยเคลียร์ถูกนะครับว่าจะแบ่งไปที่ไหนบ้างในอำเภอไหนบ้างนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับทางวพกับ
เดี๋ยวจะส่งไฟล์พร้อมรายชื่อไปให้พี่ปีชาเลยเพราะว่าทำไว้แล้ว
ครับครับ ครับ
ว่าอำเภอไหนมีรายชื่อนักศึกษาบ้างชื่ออะไรบ้างค่ะ
ครับอาจารย์ครับ เอ่อทางส่วนของเอ่อพระบาทครับเป็นไงบ้างครับ พระบาทมีสักกี่คนครับที่จะส่งมาช่วยได้ครับ
พุทธบาทนี่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
อ่าเดี๋ยว
พูดแล้วค่ะ ขออนุญาตแชร์แชร์สไลด์ได้ไหมคะ พอดีกดแชร์แล้วเหมือน
ค่ะ
host ไม่อนุญาตนะคะ
ครับใครเป็น host พี่ชาว
ลองแชร์ใหม่ครับ ลองแชร์ใหม่ครับ
host ฝาก
อ่าโอเคค่ะ
ฝากแชร์หน่อยครับ
ค่ะวพบพุทธบาทนะคะ ก็คือจริงๆมีเด็กทั้งหมด สองร้อยสิบห้า คนค่ะ แต่ว่าจะจัดเด็กอ่าเด็กเป็น เป็นอาทิตย์นะคะ เป็นสัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละ เจ็ดสิบ คนโดยที่ตอนนั้นทางสสจบอกว่าจะให้นักศึกษาดูแลศูนย์พักคอย สามสิบห้า ศูนย์ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เลยจัดนักศึกษาเป็นปีสี่อ่าหนึ่งคน ปีสามหนึ่งคนดูแล ซี ไอ หนึ่งศูนย์นะคะ พร้อมอาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่งท่านนะคะ ทีนี้ก็จะแบ่งเป็นสัปดาห์ไปเรื่อยๆ ตอนนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหานี้ค่ะ ก็จะจัด แบ่งโซนไปเลยค่ะว่านักศึกษาอาจารย์หรือว่าอ่านักศึกษาปีสี่ปีสามอยู่อยู่ตรงไหนค่ะ อยู่อ่า อยู่อำเภอไหนก่อนค่ะ เพราะว่าตัว ซี ไอ เองยังไม่ได้รู้สถานที่ว่าว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ตามภาพนะคะ
ครับ ครับงั้นขออาจารย์งี้นะครับหนึ่งก็คือ เรื่องหนึ่งประเด็นนะครับมา concept ตรงกันนะครับพี่พิชาครับหนึ่งก็คือผมอยากจะให้กระจายอยู่ทุก ซี ไอ ในจังหวัดสระบุรีครับตอนนี้มีประมาณเจ็ดสิบเจ็ด ซี ไอ ครับถ้าล่าสุดเมื่อวานนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีการเพิ่มขึ้นถ้าเกิด ที่พักไม่พอครับแต่ออกไม่เป็นไรครับที่เพิ่มขึ้นก็ให้อำเภอเข้าไปหาจัดการต่อครับงั้นผมตั้งต้นที่เจ็ดสิบเจ็ดครับเลขสวยครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย ถ้าในส่วนของฝั่ง เราแบ่งเป็นสองฝั่งสองโซนนะครับโซนที่พระบาทรับผิดชอบกับโซนของทางปภสารีรับผิดชอบครับทั้งสองที่ก็เดี๋ยวให้ส่งรายชื่อให้กับพี่พิชาครับแล้วก็ หลักการคือทุก ซี ไอ ต้องมีน้องรักษาพยาบาลอยู่นะครับส่วนตรงนั้นครับก็จะทำให้ทุกที่สามารถ practice ร่วมกันครับส่วนจะมีหนึ่งคนสองคนสามคนอันนี้ไม่เป็นไรครับก็เพราะว่าท้ายสุดเนี่ยไม่ใช่น้องนะครับรับผิดชอบคนเดียวครับยังมีที่ที่แต่ละอำเภอรับผิดชอบอยู่ครับ เมื่อตั้งต้นจากจำนวน ซี ไอ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบ่งโซนเรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่ละโซนอาจจะมีนักศึกษาไม่เท่ากันครับถ้าฝั่งนี้ผมดูแล้วเหมือนทางพระบาทจะมีจำนวนนักศึกษามากกว่าทางฝั่งของสระบุรีครับก็ไม่เป็นไรครับแต่โซนของสระบุรีก็ต้องรับผิดชอบ ซี ไอ ของสระบุรีอาจจะมีแค่หนึ่งคนหรือหนึ่งคนครึ่งนะครับแต่พระบาทอาจจะมีสองคนหรือสามคนก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็จะต้องรวบรวมชี้ ซี ไอ ให้เรียบร้อยครับพี่พิชาครับแล้วก็รวบรวมรายชื่อส่งให้ท่านสาธารณสุขอำเภอแล้วแอดก็กลุ่มไลน์ของแต่ละอำเภอนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็ไปคุยกันในอำเภอนั้นๆนะครับว่าจะให้น้องอยู่ ซี ไอ ไหนยังไงแบบไหนนะครับร่วมกับทางทีมอาจารย์ของวพทั้งสองแห่งประมาณนี้ได้ไหมครับอาจารย์ครับ ตอนนี้อาจารย์ให้รายชื่อมาครับให้เบอร์ติดต่อมาครับแล้วก็
ได้ อาจารย์คะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจัดสรร
ค่ะได้
โอเค
ร่วมกันกับพี่พิชาครับผมครับ
ค่ะอา จารย์ของ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์ปรึกษาเบื้องต้น
ของพระพุทธบาทเราก็มีอาจารย์ประจำกลุ่มด้วย
นะครับ
ถ้าปรึกษาเบื้องต้นว่าอย่างอำเภอเมืองเนี่ยถ้าจัดไปสักสิบหกคนนะตอนนี้เท่าที่ร่างไว้อำเภอเมืองสิบหกคนแก่งคอยแปดคนหนองแคแปดวิหารแดงแปดบ้านหมอแปดมวกเหล็กเจ็ดประมาณนี้มันน่าจะไป
ก็
มันมันมันมากน้อยประการใดคะคืออยากให้ไปยกกลุ่มแล้วไปบริหารจัดการภายในอำเภอ
อาจารย์มันไม่ครบ ซี ไอ ไงอาจารย์ มันก็ทำให้ ซี ไอ บางที่มีมาบางที่ไม่มีผมอยากจะให้
อ๋อ
ซี ไอ ทุกที่มีนักศึกษาอยู่ครับ เพราะว่าไม่เป็นไรครับ
อ๋ออย่าง
หลักการคือเพราะเราไม่
อ่าได้ได้ค่ะเดี๋ยวสลับแก่งคอยกับ
เราไม่ได้ไปที่อำเภอ แล้ว
ได้ได้เดี๋ยวจัดได้ค่ะเอาให้
เออ
แสดงว่าแก่งคอยมีศูนย์เยอะที่สุดสิบสี่ศูนย์ใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้องไปแก่งคอยเยอะหน่อย
คืออย่าง คืออย่างน้อยศูนย์ละคนอาจารย์หลักการคร่าวๆเพราะไงเราไม่ได้เดินไปที่ศูนย์อยู่แล้วครับเราอยู่บนโทรศัพท์อยู่แล้วครับอาจารย์ครับไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่ครับ
โอเค อ่าค่ะค่ะ
ครับส่วนสิบสี่คนไปสมมติว่าสิบสี่คนไปไปเก้าคนอยู่เมืองสิบสี่คนอยู่แก่งคอยก็หาอาจารย์ดูแล
โอเค ก็เดี๋ยวสลับกลุ่มกันไม่เป็นไรถ้าแก่งคอยมีศูนย์เยอะสุดก็ไปที่แก่งคอยสองกลุ่ม
อาจารย์ ครับ ครับผมครับ เออแล้วคือคือหลักการไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่กลุ่มแต่หลักการอยากจะให้ทุกทุกทุกศูนย์มีนักศึกษาครับอาจารย์ครับประมาณนั้นครับ
ค่ะโอเคพอดีตอนแรกดู โอเคเข้าใจค่ะ
ครับผมครับ
อาจารย์คะขอเรียนถามค่ะ
ค่ะ
น้องๆนี่ให้อยู่เวร
เชิญครับ
day night หรือว่าให้เวรเดียวใช่ไหม คะหรือว่าเวรแปดคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ไม่ให้อยู่เวรนะช่วยดูเฉยๆนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับอย่าไปเอาน้องเข้าไปไปไปขังนะครับ
ถ้าคนเดียวก็ ก็อยู่แค่เวรเช้าเหรอคะอาจารย์
เดี๋ยวก่อนครับพี่น้อยใจเย็นครับเดี๋ยวเอาหลักการก่อนครับ ตอนนี้
ใช่ค่ะค่ะคือผม
หนึ่งการทำงานของ ซี ไอ ทุกที่ยังทำเหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปช่วยแต่น้องเขาไม่ได้มีหน้าที่ไปอยู่เวรนะครับแต่น้องก็จะไปช่วยในการดูแลและให้คำปรึกษาทางพี่ๆก็ต้องทำเหมือนเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์กันอีกทีครับเดี๋ยวเอาเอา step นี้ก่อนครับว่าเอาจำนวนลงทุก ซี ไอ ก่อนครับ
ขอขอขออนุญาตนะครับ เป็นว่าเดี๋ยวทาง รบกวนทางท่านอาจารย์ส่งรายชื่อมาเดี๋ยวผมผมจัดสรรอีกทีเพราะว่าตัวเรื่องของ ซี ไอ นะครับมันจะมีการเต็มแล้วก็จะมีการเปิดแล้วมีการขยับขึ้นทุกวันนะครับแต่ว่าในในภาพรวมอย่างที่ท่านอาจารย์ประสิทธิ์ชัยบอกนะครับว่าจะใช้ข้อมูลนะเมื่อวานนี้มันมันมีประมาณเจ็ดสิบเจ็ดศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจัดสรร คนลงเพียงแต่ว่าใกล้เคียงกับกับที่ตารางเดิมนะครับว่าอำเภอเอ่อวิไลพยาบาล สระบุรีก็อาจจะรับตรงตรงตรงส่วนของอำเภออำเภอนั้นๆนะครับตามที่นั้นที่ผมจัดตารางให้ทีครับ
เอ่อเรื่องจัดอย่างนี้ได้ไหมครับขออนุญาตพี่ปิชากับอาจารย์ครับขอให้หนึ่งครับเราแยกโซนกันแล้วครับอ่าจะจำนวนไม่เท่าจะจำนวนไม่เท่ากันนักศึกษาไม่เท่ากันไม่เป็นไรครับ แล้วก็พี่ปิชาคุยกับอาจารย์ครับแต่หลักการประมาณนี้ครับหนึ่งทุก ซี ไอ ควรจะมีนักศึกษาไปอยู่ครับอย่างน้อยหนึ่งคนครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับเราจะได้ทำให้นักศึกษาได้ดูแลรับผิดชอบแล้วก็ช่วยเหลือทางพี่ๆที่ทำงานหนักอยู่ตอนนี้ครับเอาหลักการตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็แบ่งโซนใครโซนมันนะครับโซนสาวรีโซนพระบาทครับ ก็พี่ปิชาหลักการประมาณนี้นะครับพี่ครับ
ครับผม
ครับผมครับผมครับ
ค่ะทางค่ะทางวิไลพระบาทโอเคค่ะเดี๋ยวอ่าท่านประสานมาได้เลยค่ะเพราะว่าเรามีทีมพอค่ะค่ะ
อ่าครับก็ส่วนสาวรีครับถ้าผมดูคร่าวๆถ้าอาจารย์มีห้าสิบกว่าคนก็ยังพออยู่ครับอย่างน้อยทีมละคนครับอาจารย์ครับก็ที่ไหนก็อาจารย์จะจับคู่เพิ่มก็เดี๋ยวคุยกับทางพี่ปิชานะครับในการจัดการนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่าครับประมาณนี้ครับส่วนที่สองครับที่พี่น้อยถามเมื่อสักครู่ครับอ่านักศึกษาจะทำงานได้ช่วงเวลาไหนถึงช่วงเวลาไหนครับทั้งทางสาวรีพระบาทครับ น้องจะสามารถดูได้ตลอดเวลา
ค่ะ
จะช่วงไหนแบบไหนครับทางพี่ๆจะได้วางแผนในการช่วยเหลือการทำงานถูกครับ
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ อาจารย์ช่วยอธิบายในลักษณะของบทบาทหน้าที่ของนักศึกษาที่ต้องทำก่อนดีไหมคะ เราจะได้ดีไซน์ได้ถูกแล้วก็เหมาะสมกับกิจกรรมที่ต้องทำค่ะอาจารย์ขออนุญาตรบกวนในเรื่องของกิจกรรมที่นักศึกษาต้อง ทำค่ะ
ครับกิจกรรมครับก็เป็นกิจกรรมในการดูแล ซี ไอ เป็นหลักครับเหมือนที่เราคุยกันเมื่อครั้งก่อนนะครับ หลักการก็คือว่าน้องจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ของทางหลังจากเราแบ่งพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆจะเข้าไปในกลุ่มไลน์ของสาธารณสุขอำเภอที่มีเฉพาะเจ้าที่อาจารย์แล้วก็กลุ่มของทางหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลและสาธารณสุขอำเภอหรือผู้รับมอบหมายครับหลังจากนั้นเราก็จะคุยกันในนั้นครับว่า แอส ไอ ทำอะไรบ้างครับแต่หลักคร่าวๆที่ แอส ไอ คือจะให้น้องไปอยู่ในกลุ่มไลน์ของแต่ละ ซี ไอ ครับเพื่ออ่าหนึ่งก็คือช่วยดูครับ ทุกเช้ากับวันเย็นเขาจะส่ง vital sign ให้ดูอยู่แล้วนะครับช่วยดู vital sign ว่ามีความผิดปกติอะไรไหมครับสองก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ คำถามครับคำปรึกษาต่างๆที่เกี่ยวข้องครับในส่วนของที่ทาง คนไข้ครับที่อยู่ใน ซี ไอ นั้นๆถามมาก็ถามตอบในการจัดการตรงนั้นครับ ส่วนที่สามครับก็คือเฝ้าระวังครับถ้าเกิดมีถามไม่ได้ก็สามารถกลับไปถามพี่ในกลุ่มไลน์นั้นหรือว่ากลุ่มไลน์ใหญ่ได้ครับว่าจะทำยังไงแบบไหนในการจัดการหลักๆเนี่ยก็คือดูเฝ้าระวัง alert นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาครับหลักๆคร่าวๆประมาณนี้ครับ
อืมค่ะ
ในกลุ่มรายเล็กนะคะอาจารย์ก็คือมีพี่พยาบาลและก็เจ้าที่สสออยู่ในนั้นอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมคะในอ่ากลุ่ม ซี ไอ แต่ละกลุ่มนะคะอาจารย์
อาจารย์ไม่ทราบอาจารย์
เดี๋ยวรออาจารย์ตอบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นจะหนัก
เพราะว่าของ
คือถ้า
อาจารย์
พุทธบาท
ถ้า
อาจารย์ค่ะพูดเมื่อกี้
อาจารย์ว่าไงนะครับโทษทีครับ
ค่ะเมื่อกี้สอบถามว่าในกลุ่ม ซี ไอ ย่อยลงไปอีกอะค่ะอาจารย์จะมีเจ้าที่สสอแล้วก็ทีมดูแลพร้อมนักศึกษาอีกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ซี ไอ จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านไปอยู่ เอส ซี ไอ เพื่อตกลงกันในในในกลุ่มของกลุ่มใหญ่ก่อนที่จะแยกไปกลุ่มเล็กย่อยนะครับอ่านักศึกษาหนึ่งคนจะอยู่ที่กลุ่มใหญ่ด้วยกับพร้อมกับอาจารย์ครับกับทางทางส่วนของโรงพยาบาลแล้วก็ส่วนของเอ่อในส่วนของเอ่อสตอแล้วก็รพสตครับเป็นกลุ่มใหญ่ครับหลังจากนั้นจะแยกเป็นกลุ่มย่อยแต่ละ ซี ไอ ครับแต่ละ ซี ไอ จะมีครับมีแพทย์มีพยาบาลครับมีเจ้าที่รพสตแล้วครับมีส่วนของอปทครับอยู่ในนั้นด้วยครับไม่ได้น้องไม่ได้ไปอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนะครับแต่น้องก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเวลาในการดูและสามารถให้คำแนะนำได้ครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยยุ่งมากในการจัดการตรงนั้นครับก็คงจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ได้อยู่เป็นคนเดียวครับยังอยู่มีทีมอยู่ด้วยครับเดี๋ยวเวลาที่เข้าไประดับอำเภอจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งครับ
ค่ะเรียนเรียนปรึกษาอาจารย์นะคะ เท่าที่คิดเวลาไว้เบื้องต้นเนี่ยคงไม่ให้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอน แต่ว่าอาจจะจัดช่วงเท่าที่คิดไว้เนี่ยอาจจะเป็นแปดถึงสิบกับสิบสี่ถึงสิบหกเนี่ยอาจารย์คิดว่าเอ่อควรจะเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงเวลาไหนนะครับอาจารย์ครับ
ช่วงเวลาแปดถึงสิบกับสิบสี่ถึงสิบหกน
มันจะสั้นไปไหมอาจารย์
คือเช้ารอบบ่ายรอบส่วนใหญ่ฮะ
คือให้เขาดูแต่ก็ไม่ได้ว่าบังคับเขาจะต้องแต่ถ้าเกิดอย่างนี้มันกระท่อนกระแท่นนะอาจารย์อย่างเช่นเวรเช้าทั้งเวรได้ไหมอาจารย์
ไม่
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เข้าไปต่อก็ไม่ได้เป็นความผิดของเขาครับยังมีพี่คนอื่นดูแลอยู่ครับ
คือคืออย่างน้อยในช่วงช่วงที่เราน่าจะรีบจากการ conference จากทำรายงานอะไรต่างๆเนี่ย คือมัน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 สายไปไหมหรือมันมันควรจะเป็นช่วงเวลาไหนที่จะไปดู vital sign เพราะปกติเห็นถามตอบกันสองรอบรอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะที่จะดูการเปลี่ยนแปลงของคนไข้ดู ox sat ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยวางแผนไว้คร่าวๆอย่างนี้แต่ว่าเวลาปรับได้ค่ะตาม ตามคำแนะนำของทีมค่ะ
ครับเบื้องต้นผมขอเวรเช้าก่อนได้ไหมครับประมาณนั้นครับ เวรเช้าเดี๋ยวโอเคอาจารย์ไม่ได้ถ้าน้องไม่สะดวกเข้าไปตอบในช่วงที่จะต้องทำรายงาน
อ๋อ
report เรียนอยู่ก็ไม่ได้เป็นความผิดครับอาจารย์ครับ ไม่ได้ไปหักคะแนนครับอาจารย์ครับแต่ก็ให้น้องเขาดูถ้าเกิด
<laughs>
ได้ครับตอนนี้ครับอาจารย์ครับ
โอเคให้อยู่เวรเช้าตลอดใช่ไหมแปดถึงสิบหก
หมายถึงว่าให้ให้อยู่ในช่วงเวลาเวรเช้า
ที่จะตอบไลน์
ในการให้คำแนะนำติดตามอาการนะคะ เพราะว่าของพระพุทธบาทเราไม่ได้เอานักศึกษาที่ฝึกงานเนาะนักศึกษายังเรียนตามปกติ
ใช่
แต่เราคิดว่านักศึกษาเนี่ยรับผิดชอบเป็นรายเคส เราก็เลยว่าจะ assign นักศึกษาจำนวนมากแจกไปเลยอย่างนี้ค่ะ ก็เลย assign แบบนี้ค่ะ
จะ assign ไม่ไม่ใช่ไลน์นี้อาจารย์เป็นไลน์ทีมครับไลน์ ซี ไอ ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อ่า
นั้นเป็นรายทีมก็ได้ค่ะ
อ่าครับครับครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ คือเราจัดไว้เป็นทีม
ก็อยากจะ อย่างน้อยครับผมก็ขอตกลงกองกลางว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ได้สักประมาณเวรเช้าครับที่พี่น้อยถามสักครู่ครับแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งอะไรเงี้ยสมมตินะครับแต่ถ้าเกิดน้องไม่สะดวกต้องเข้าเรียนต้องทำรายงานก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้เป็นความผิดครับส่วนนั้นพี่ๆก็รับผิดชอบไปครับแต่น้องจะมาช่วย standby ดูรายละเอียดให้ระดับหนึ่งในการจัดการครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวจัดคนเวียนไปตามนั้นเวรเช้าแล้วก็อืมรับผิดชอบแต่ละศูนย์อ่ะค่ะ
ส่วนบ่ายเด็กเขาจะเข้ามาดูก็ไม่ได้เป็นอะไรครับก็สามารถเข้ามาได้ครับประมาณนั้นครับก็แล้วแต่เขาครับแต่หลักการก็เข้าเวรเช้าก่อนแต่ถ้าเกิดกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยอำเภอจะไปพูดรายละเอียดกันมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับแต่แต่ละกลุ่มนะครับแต่ละอำเภอนะครับ โอเคไหมครับทางพี่น้อยครับ
คืออย่างน้อยก็ช่วงเวรเช้าเออถ้าเขาจะทำอะไรเพิ่มก็แล้วแต่บริบท แต่ละพื้นที่เนาะเอาแปดโมงครึ่งถึงสิบหกครึ่งค่ะเวียนไปมีทุกวันค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับทางเอ่อทางวันนี้ผมเชิญหัวหน้าพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเข้ามาด้วยครับพี่น้อยโอเคไหมครับประมาณนี้ครับ
หนึ่งค่ะอาจารย์โอ้ยเดี๋ยวนะคะ
ทางโรงพยาบาลอื่นด้วยครับ ทางท่านสาธารณสุขอำเภอด้วยครับมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อาจารย์คะพี่เล็กจากโรงพยาบาลวิหารแดงนะคะ น้องนี่จะมา
ครับเชิญครับ
น้องนี่จะมาฝึกงานเลยหรือว่าน้องจะแค่เข้ามาในออนไลน์ในกลุ่มคะคือเราต้องดูแลน้องจริงๆด้วยไหมคะ
อ่า อ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
อ๋อไม่ต้องค่ะ
แล้วก็ คือพอดี
อ่ะเชิญเชิญเชิญหมอปิ๊ก
ทางทางหัวหน้าพยาบาลเพิ่งเข้ามาวันนี้ครับผมเรียนหัวหน้าพยาบาลครับตอนนี้เนี่ยครับทางสบชครับทางที่จะรอครับกับรวมวิทยาลัยพยาบาลทั้งสองแห่งครับในจังหวัดเราครับจะเข้าให้น้องก็ได้มีโอกาสได้มา ร่วมดูแลนะถือว่าคำว่าร่วมดูแลนะครับจริงๆไม่ใช่เป็นการฝึกงานด้วยนะครับเป็นการร่วมดูแลนะครับเป็นเป็น ทักษะเสริมนะครับในการเข้ามาในการดูแลคนไข้ผ่านออนไลน์ในการทำตรงนี้ครับดังนั้นเนี่ยน้องก็เหมือนจะเหมือนสมาชิกหนึ่งคนครับที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของ ซี ไอ แต่ละที่ของแต่ละอำเภอครับแล้วก็มาทำงานร่วมกับเราครับแต่น้องอาจจะไม่สามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับที่ผมขอสักครู่ครับโอเคตอนเช้าครับน้องจะเข้ามาดูนิดนึงครับแต่ไม่ใช่ว่าน้องไม่ดูแล้วเป็นความผิดน้องนะคือน้องไม่ตอบเป็นความผิดน้องครับเป็นความเป็นความรับผิดชอบร่วมครับทั้งโรงพยาบาลทั้งคุณหมอพยาบาลสาธารณสุขอำเภอรพสตทางทีมท้องถิ่นครับน้องจะเป็นสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนครับแต่น้องอาจจะมีความตั้งใจสูงหรือว่ามีเวลา พอในการทำงานตรงนี้ครับก็จะทำให้เรามีคนเข้าไปช่วยนะครับให้น้องได้รับทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใน ซี ไอ สองก็คือน้องจะเป็นสัปปีสามปีสี่ครับจะอธิบายอาการคงอาการไข้ต่างๆที่เกี่ยวข้องในส่วนหนึ่งหรือว่าถ้าน้องดูไวรัสไซส์ผิดปกติก็สามารถแจ้งพวกเราได้ในการเข้าไป alert สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือว่าสามารถถ้าเกิดพวกเราลอสไปไม่ได้เข้าไปดูบ่อยๆนะครับเพราะเรามีงานหลายอย่างเนี่ยน้องก็จะประสานไปยังทางทีมหมอพยาบาลหรือเจ้าที่อบตในการจัดการครับประมาณนี้ครับเป็นการเสริมทีมครับ
ค่ะขอบ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจารย์หมอปิ๊กค่ะพี่น้อยพี่น้อยโอเคค่ะพอดีตอนนี้ขับรถไม่สะดวก แต่ว่าที่โรงพยาบาลมี ไอ ซี เอ็น กับน้องรองหัวหน้าพยาบาลฟังอยู่นะคะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่น้อยครับขอบพี่เล็กครับก็
ครับผมครับ
น้อยครับคือหลักการเราจะเอาทีม น้องพยาบาลไปช่วยเสริมทีมนะครับไม่ได้ว่าให้เขาไปรับผิดชอบเต็มทั้งหมดครับรับผิดชอบร่วมนะครับประมาณนี้นะครับก็อย่างน้อยเช้าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะรับทราบค่ะ ค่ะรับทราบค่ะ
ถ้าน้องอาสาสมัครจะเป็นบ่ายเวรดึกด้วยก็ไม่เป็นไรครับเพราะแต่ละจังหวัดได้แต่ละอำเภอแต่ละทีมไปคุยกันเองนะครับ
ครับผมครับ
ครับงั้นฝากทางหัวหน้าพยาบาลทุกโรงพยาบาลนะครับประสานกับท่านสาธารณสุขอำเภอครับและทีมทุกที่ครับบอกคุณหมอเขาด้วยนะครับ ว่าอาจจะมีน้องพยาบาลครับมา ปรึกษาด้วยนะครับ ถ้าเขาตอบไม่ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ
ค่ะรับทราบค่ะ
ครับผมครับมีใครเพิ่มเติมอะไรไหมครับ พี่วิชาครับพอได้ไหมพี่วิชาครับ
ได้ครับอาจารย์
ครับท่านสาธารณสุขอำเภอมีประเด็นอะไรครับ
เดี๋ยวผมช่วยสรุป
เอ่อสาธารณสุขอำเภอเดี๋ยวผมจะส่งจำนวนเอ่อนักนักศึกษาไปให้นะครับ เอ่อนักศึกษาไปให้แล้วก็เอาตามหลักการนะครับ ให้ได้ทุก ซี ไอ ครับจะได้ทุก ซี ไอ นะครับ ประมาณนะครับ ส่วนจะทำอื่นๆเพิ่มเติมเป็นข้อตกลงภายในครับ ที่ตกลงร่วมกันนะครับ เป็นความร่วมมือกันนะครับของแต่ละทีมนะครับ พี่อำนวยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่อำนวยครับ
ไม่มีครับผม
เอ่อขออัปเดต ซี ไอ แต่ละที่วันนี้ครับ เอายอดวันนี้เป็นหลักครับ หลังจากนั้นจะเพิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่การบริหารจัดการภายในอำเภอครับ ผมยึดยอดเมื่อวานเนี่ยเป็นเจ็ดสิบเจ็ดครับ แต่วันนี้ไม่แน่ใจมีมีเพิ่มหรือเปล่าครับ จากการจัดการภายในครับ ที่ไหนเยอะจะขอสองคนขอหนึ่งคนแต่ผมขอหลักการว่าทุก ซี ไอ ต้องมีน้องไปช่วยดูแลครับ เพราะว่าผมดูจำนวนแล้วน่าจะพอนะครับ ครับท่านอื่นครับทางอำเภอครับทางหัวหน้ากลุ่มการครับ ผู้ช่วยครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อาจารย์ครับอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ครับ
เอ่อการเตรียมความรู้พื้นฐานของน้องเนี่ยจะให้แต่ละอำเภอเตรียมเองหรือว่ายังไงคะตอนนี้
ผมว่าน้องปีสามปีสี่แล้วความรู้น่าจะแน่นพอสมควรครับ ถ้ามีอะไรก็ปรึกษาพี่พีครับครับผม
ก็ให้ โอเคให้แต่ละอำเภอคุยอีกทีหนึ่งเนาะอืม
ปรึกษาพี่พีไป ครับ จะ จะมีหมอมีพยาบาลอยู่แล้วครับ สงสัยอะไรก็ถามพี่ก็เลยเลยครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าน้องจะทำได้ทุกอย่างครับ แต่น้องจะช่วยในการมีเวลาในการจัดการและเฝ้าระวังและได้เรียนรู้ร่วมกันครับแต่นั้นถ้ามีอะไรก็ให้แต่ละอำเภอจัดการครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาในภาพใหญ่ถ้าอาจารย์สรุปแล้วยังขาดความรู้ด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
อย่างเช่นการ เอ ที เค การอาการต่างๆที่เกี่ยวข้องก็เดี๋ยวผมจะจัดซูมภาพใหญ่แล้วก็มีอะไรสักถามก็เดี๋ยวให้ทางผู้เชี่ยวชาญหรือทางคุณหมอทางพยาบาลมาช่วยให้เกิดการเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับ
โอเคค่ะ แล้วเราเราจะเริ่มประมาณ ประมาณวันไหนเนี่ยอาทิตย์หน้า
เอาเคาะอาจารย์เคาะวันมาเลยครับ
โอเค
อาจารย์ป้อมขารบกวนค่ะ
ครับ
ถ้าถ้า
จ้า
ถ้ามีพี่เลี้ยงอาจารย์พี่เลี้ยงประจำอำเภอก็ดีนะคะเผื่อมีอะไรที่จะต้อง consult อะค่ะ เรื่องน้องบ้างเรื่องอะไรเงี้ย
โอเคจัดไว้แล้วพี่ แต่พี่น้อยเนี่ยอำเภอเสาไห้นี่ไปอยู่กับพระบาทนะเนี่ย
โอเคค่ะ
<laughs> เขา ทาง ทางทีมพี่วิชาจัดเนอะ <laughs> อยู่ที่ไหนก็ได้ออนไลน์
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อาจารย์นิ่ม โอเค ค่ะ
ค่ะมีอาจารย์ประสานทุกอำเภอค่ะพี่
จ้าจ้าตอนนี้จอดอยู่หน้าวิไลอะค่ะ
ขอได้เชิญประสานได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอขออนุญาตประมาณนี้เราเริ่มสักสิบห้าได้ไหมอ่าเคาะกันก่อน
ค่ะ
สิบห้า ได้ไหมครับทางพระบาทสาลีครับ
พระบาทได้ค่ะ
สาลีได้ไหมครับ
สิบห้าวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
เอ่อวันจันทร์ก็ได้ครับอ่ะวันจันทร์สิบหกก็ได้ครับครับ
ขอขอ ขอเป็นสิบหกแล้วกัน
อ่าสิบหกนะครับครับอ่าสิบหกครับทางสวัสดีพระบาทครับ คือผมเห็นพระบาทจะที่แต่ละชุดเนี่ยอาจารย์ขอสักอย่างน้อยสองอาทิตย์ได้ไหมอาจารย์มันจะเปลี่ยนคนบ่อยมันจะมันจะลำบากไหมอาจารย์
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันออนไลน์เฉยๆอย่างที่ผมบอกครับถ้าเปลี่ยนคนบ่อยๆก็จะต้องมา train กันบ่อยๆอาจารย์อย่างน้อยสักสองอาทิตย์แล้วค่อยเปลี่ยนกลุ่มแล้วก็เอาคนมาสลับได้ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะคือคือเปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนในส่วนของนักศึกษา แต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็จะคงทีมตามนั้นเหมือนเดิมอะค่ะอาจารย์จะฟิกไว้
อ่าโอเคครับงั้นก็แล้วแต่อาจารย์ครับคือที่ผมเห็นคืออาทิตย์หนึ่งวันเร็วมากครับแป๊บเดียวก็จะเปลี่ยนทีมก็
อ๋อค่ะ
ดูดูสับสนนิดนึงก็ถ้ายังไงก็
ค่ะค่ะได้ค่ะ
แต่ละอำเภอนะครับอาจารย์ก็จัดคนไปเสริมไปแทนอะไรก็แล้วแต่แต่ละอำเภอนะครับอาจารย์ครับ ครับงั้นผมฝากท่านสาธารณสุขอำเภอครับกับทางทางหัวหน้ากลุ่มการครับเริ่มสิบหกครับแต่สิบหกเนี่ยคือเริ่มทำงานได้ครับช่วงนี้ก็ต้อง assign ก่อนครับแบ่งไปอยู่อำเภอไหนครับอย่างแบ่งไป ซี ไอ ไหนไหนครับแล้วก็แบ่งน้องไปแต่ละที่ในการจัดการแล้วก็มีพี่เลี้ยงนะครับอาจารย์เป็นพี่เลี้ยงทางโรงพยาบาลครับทางกลุ่มการเป็นเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางส่วนตรงนั้นประสานรพสตครับประสานกับทางคุณหมอครับให้น้องเขาเกิดความสบายใจในการทำงานนะครับประมาณนี้นะครับ พี่ชะลอเข้ามาหรือยังครับพี่ครับมีคำแนะนำเลยไหมครับ
ไม่มีครับ ดีมากแล้วครับ
ครับผมครับ ก็อ่าพี่ชะลองั้นไม่มีอะไรประมาณนี้นะพี่ เราจะได้ไปลองทำแล้วเราอีกสักอาทิตย์หนึ่งหลังหลังจากเขาเริ่มงานสามวันเราก็มาเทเลซ้ำอีกทีครับว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับ
ได้ครับ อ่าทะเลซ้ำ ก็ถอดบทเรียน
ครับครับพี่
นะฮะ
ครับผมครับก็สัก
ครับ
สักประมาณพฤหัสหรือศุกร์หลังจากสิบหกไปแล้วก็จะถอดบทเรียนกันอีกรอบหนึ่งว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับแล้วค่อยปรับแผนอีกทีนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ตอนนี้รับให้พี่ปิชารับประสานรพสตเอทางวิไลพยาบาลครับส่วนตรงนั้นครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ให้ทางอำเภอรับผิดชอบต่อครับแล้วก็หลังจากนั้นทำงานทั้งสิบหก
ครับผม
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับ สี่ห้าวันครับแล้วมาสู่กันอีกครั้งครับเพื่อจะดูครับ
ครับ
งานประมาณนี้ครับเชิญพี่ชะลอครับพี่ชะลอพี่ปิชาโอเคไหมครับมีประเด็นอะไรไหมครับพี่พี่พี่ปิชาครับ
ผมไม่มีประเด็นส่วนตัว
ครับผมครับ
ไม่ไม่ ไม่มีประเด็นครับอาจารย์เดี๋ยวผมสรุปรายชื่อแล้วก็ผมแจ้ง
งานฝาก ฝากพี่ปิชาเป็นคนผู้รับผิดชอบหลักนะครับประสานวิทยาลัยพยาบาลแล้วก็ประสานพื้นที่ด้วยนะครับฝากพื้นที่ด้วยครับครับผมงั้นก็ประมาณนี้ครับแล้วก็แล้วก็
ให้ให้ครับ ครับผม
แล้วก็เชิญพี่ชะลอครับกล่าวปิดให้หน่อยเป็นสิริมงคลนะครับ
โอ้ย
ขอบคุณก็ได้ครับพี่ขอบคุณก็ได้ครับพี่
โอ้ อ่าขอบคุณครับซึ่งจริงๆหลักต้องขอบคุณทาง ทางรองประสิทธิ์ชัยนะครับและทางผอทางวิทยาลัยพยาบาล นะครับเพราะว่าประโยชน์เกิดขึ้นกับ ประชาชนโดยแท้จริงนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณพี่จรออย่างสูงครับขอบคุณทุกท่านครับครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่หน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ขึ้นได้ไหม
ค่ะ